สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Dreamgarden บ้านแพ้วนะคะสวนพี่เอ๋บ้านแพ้วสวนมะขามเทศ ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ เอ๋อยู่ที่สวนนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆนะคะ หากว่ามีเสียงรถรบกวนเป็นระยะๆนะคะ เนื่องจากสวนเอ๋ติดถนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สืบเนื่องจาก พี่ๆท่านหนึ่งนะคะ ที่โทรศัพท์เข้ามาถามเรื่องอความแตกต่างระหว่างสวนกับไร่นะคะ วันนี้เอ๋เลยพาเข้ามาดูสภาพของสวนที่มีร่องน้ำนะคะ เพราะน้ำมีความจำเป็นสำหรับการ ปลูกมะขามเทศนะคะ การเลี้ยงมะขามเทศมีความจำเป็น ที่เราจะต้องมีแหล่งน้ำนะคะ วันนี้เอ๋เลยจะพาเข้ามาดูสภาพของร่องสวน สภาพของการปลูก ระยะห่างต่างๆนะคะ เป็นการคุยโดยทั่วๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมพี่ๆกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของเอด้วยนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าลักษณะของสวนที่เอทำมะขามเทศนะคะ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะสำหรับพี่ๆที่ ปลูกมะขามเทศลักษณะเป็นไร่ ก็คือเป็นพื้นไม่มีร่องน้ำนะคะ พี่ๆก็จำเป็นที่จะต้อง สร้างระบบการให้น้ำตามความสามารถที่ พี่ๆและเพื่อนๆเนี่ยจะหาแหล่งน้ำ มาเตรียมสำหรับ การให้มะขามเทศได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำบาดาลเป็นน้ำบ่อ น้ำขุดน้ำซึมน้ำซับแล้วแต่จะหาแหล่งน้ำได้นะคะแต่ว่าแหล่งน้ำ เป็นประเด็นสำคัญที่พี่ๆและเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเตรียมถ้าหากทำมะขามเทศนะคะเพราะว่ามะขามเทศเป็นพืชที่ค่อนข้างจะ อชอบน้ำนะคะ และต้องการน้ำในระยะการติดฝักด้วยนะคะ สำหรับสวนเอจะเป็นลักษณะร่องน้ำนะคะ สวนในภาคกลางก็จะเป็นร่องน้ำเป็นหลักนะคะ เพราะว่าดินจะเป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนร่วนนะคะแต่ว่าพื้นพื้นฐานแล้วก็จะเป็นดินเหนียวแล้วก็ ในช่วงหน้าฝนดินมันจะอุ้มน้ำมันจะขังเฉอะแฉะนะคะ เราก็เลย มีการทำสวนยกร่องกันนะคะในภาคกลางนะคะ หลังจากที่พี่ๆและเพื่อนๆนะคะ เตรียมแหล่งน้ำ ไว้แล้วนะคะ เราก็มาดูว่าแปลง ของพี่ๆถ้าหากเป็นไร่พี่ๆวัดระยะ ห่างของหลุมมะขามเทศนะคะ ที่ต้องการจะปลูกนะคะ อันนี้จะไม่ตายตัวนะคะว่าระยะห่างของหลุมเนี่ย จะเท่าไหร่ แต่ว่าที่สวนเอก็จะใช้ระยะห่างประมาณ หกถึงแปด เมตรต่อหลุมนะคะ ของพี่ๆถ้าเป็นไร่ก็คือพี่ๆก็จะต้องวัด ซ้ายขวาด้วย แต่สำหรับของเอเป็นร่องสวนมันก็จะมีร่องน้ำบังคับระยะห่างด้านซ้ายด้านขวาอยู่แล้วนะคะ ของพี่ๆและเพื่อนๆก็คือจะต้องวัดซ้ายขวาด้วย จะเป็นหกเมตร เจ็ดเมตร หรือแปดเมตร หกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด หรือแปดคูณแปด แล้วแต่ ความเหมาะสม ของแปลงได้นะคะ ขยับได้ไม่มีปัญหานะคะ การเกษตรเนี่ยเป็นการปรับใช้ไม่มีอะไรที่ตายตัวแน่นอนนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศสภาพ ดินสภาพพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราสามารถที่จะปรับ เพื่อให้ พืชเนี่ยที่เราจะปลูกเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้หลักสูตรอะไรตายตัว ใช้ประสบการณ์ใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มาปรับใช้ปรับแก้นะคะ หลังจากที่ วัด ระยะ มาร์กตำแหน่งที่จะปลูกได้แล้ว ก็ ทำการขุดดิน ขุดหลุมไว้นะคะ ขุดหลุมผึ่งไว้ สักระยะหนึ่ง ไม่ว่าพี่ๆและเพื่อนๆจะได้กิ่งตอนไหนหรือว่าซื้อกิ่งมาแล้วเพิ่งจะขุดบางบางลักษณะกิ่งก็จะเป็นชำมาแล้วก็จะลงปลูกได้เลยก็พี่ๆและเพื่อนๆถ้าดินพร้อม เป็นลักษณะดินดำดินมีธาตุอาหารเรียบร้อยพี่ๆจะปลูกได้ได้เลยนะคะถ้าหากว่ามี น้ำเพียงพอที่จะให้เขาในช่วงฤดูแล้งนะคะก็ปลูกได้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่ ก็จะแนะนำให้ปลูกในหน้าฝนนะคะ ฤดูฝนจะเป็นฤดูที่มีความชุ่มชื้นพอสมควรที่ พืชจะสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ หลังจากฟื้นดินและ กิ่งพร้อม เอากิ่งพันธุ์มาแกะ เตรียมนะคะแล้วก็เตรียมไม้ ต้องมีไม้สำหรับที่จะปัก พยุงต้นของมะขามเทศ สักหน่อยก็ดีอะนะคะเพราะว่า ระยะปลูกช่วงแรกรากยังไม่เดินเนี่ยเขาก็จะสาย สายซ้ายสายขวาอาจจะเราอาจจะเดินไปเตะล้ม ได้นะคะก็ปักแล้วเอาเชือกผูกไว้ให้กิ่งอยู่นิ่งๆเพื่อให้รากเดินได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวิวของสวน จะเป็นลักษณะของสวนเอ๋นะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือระวังปลวกนะคะ ปลวกเนี่ยเขาในหน้าแล้งเนี่ย ถ้าปลูกในหน้าแล้ง ปลวกเขาก็จะขึ้นมาแทะราก รากอ่อนของมะขามเทศได้นะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงปลูกช่วงแรกนะคะ เอ๋จะไม่แนะนำให้ไว้ฝักนะคะ ฝักมะขามเทศเขาสามารถจะออกได้ตลอด หลังจากออกดอก หลังจากเราปลูกแล้วเนี่ย ต้นแค่หัวเข่าหรือต้นแค่เอวเนี่ย เขาก็จะสามารถแตกดอกได้ตลอดเวลานะคะ เราก็จะต้องเด็ดฝักทิ้ง เพื่อให้ทรงพุ่มได้โตนะคะ ไม่งั้นต้นนะเขาก็จะไปเลี้ยงฝัก อาจจะเกิดการแคระแกรนได้นะคะ เพราะว่าธาตุอาหารมันจะต้องส่งไปเลี้ยงฝัก มันก็จะเลยจะไม่ได้ไปเลี้ยงลำต้นตามสมควรที่จะให้แตกกิ่งแตกก้านแตกใบมาเยอะๆนะคะ เพื่อทรงพุ่มที่ใหญ่นะคะ เราต้องเด็ดทิ้ง อย่าไปเสียดายนะคะ วิธีการปลูกก็จะไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกับต้นไม้อื่นๆนะคะ เพียงแต่เราเบามือ แกะถุงลงปลูกไม่ให้รากช้ำ แล้วก็ใส่ดิน อาจจะใส่มูลไส้เดือน ใส่ปุ๋ยคอก ผสมดิน หรือว่าดินผสมปลูก อันนี้แล้วแต่ความสามารถความพึงพอใจของทุกๆท่านได้เลยนะคะสำหรับคลิปการปลูกรู้สึกเอ๋จะลงไว้แล้วในช่อง YouTube ช่อง Dream Garden บ้านแพ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีอธิบายตัวอย่างวิธีการปลูกสำหรับที่เอ๋แล้วนะคะพี่ๆตามไปดูได้นะคะ ในคลิปของการปลูกมะขามเทศด้วยกิ่งตอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากมีคำถามนะคะ สอบถามมีสิ่งไหนไม่เข้าใจนะคะ พี่ๆสอบถามมาได้นะคะ บางทีอาจจะทำคลิปมันไม่ไม่ครบถ้วนนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะ ถ้าหากมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีที่จะตอบให้นะคะ ท้ายคลิปนั้นนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ก็คุยกันโดยทั่วไปนะคะ รวมๆ ดูสภาพของสวน ดูสภาพของต้นมะขามเทศปัจจุบันที่สวนเอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด ติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ที่ถ่ายทอดจากประสบการณ์ ของการทำเกษตรนะคะ ให้ เป็นวิทยาทาน เป็นความรู้ นะคะ